ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Garena RoV Arena of Valor สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยโปรแกรมจำลองระบบ Android ในคอมพิวเตอร์ Nox Player ห้าจุดสองจุดศูนย์จุดศูนย์ ตัวนี้นั่นเองสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นเกมมือถือในคอมพิวเตอร์ หรืออยากจะเล่นเกม Garena RoV ภาพสวยๆ ลื่นๆ แบบนี้แล้วก็โหลดเลย Nox Player ห้าจุดสองจุดศูนย์ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาโหลดกันเยอะๆด้วยสำหรับคลิปนี้ผมเองก็จะมารีวิว skin ใหม่ของเจ้าตัว LAURIEL ตัวนี้กัน ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปอง แต่ตอนนี้ทาง Garena เขาได้ลดราคาไปเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองสำหรับการลดราคาพิเศษนี้นะครับ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นจำกัดขายถึงแค่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเท่านั้น แสดงว่าเจ้า skin นี้เนี่ยคงจะเป็น skin limited ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็น limited เสมอไป เดี๋ยวเขาก็เอามาขายถ้าตัวนี้มันขายไม่ออกเยอะแยะ นั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเองจะมารีวิว skin นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ผมไม่ขอเติมซื้อในเซิร์ฟไทยอย่างเด็ดขาด เพราะว่ามันขายราคา ถูกซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมเองจะขอไปเติมเซิร์ฟเวียดนามดีกว่านะครับ เพราะว่าราคา skin นี้เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับแพงแบบแพงมากๆ แพงจนแบบไม่รู้ว่าจะโกงคนเล่นไปถึงไหนนะฮะ อยากจะด่าซะเหลือเกินเซิร์ฟเวียดนามนี้ก็สำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะครับ skin เจ้าตัว LAURIEL ตัวนี้เนี่ยฮะ ก็จะเปิดขายอยู่แค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปอง เป็นอะไรที่โคตรแพงเลยครับผม โอ้โห แบบ ถ้าผมด่าเป็นภาษาเวียดนามได้นี่ผมด่าเซิร์ฟนี้แล้วนะ ขายแพงมาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองเนี่ย โอ้โห แล้วยังมีแพ็คคู่อีกด้วยนะครับ ผมก็เป็นเจ้าตัว LAURIEL บวกกับ skin ใหม่ในราคา ห้าร้อยหกสิบเก้า คูปองนั่นเอง เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห คิดได้ไงวะแหมงแพงจริงๆนะฮะ เซิร์ฟไทยนี่แม่งโคตรถูก ถูกกันเยอะเลย จัดไปครับผม ห้าร้อยหกสิบเก้า คูปองเท่านั้นเอง โอ้โห จิบจิบแม่ราคา เฮ้ย สุดๆไปเลยนะฮะ แจมๆครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดไอเทมสักครู่หนึ่งก่อนที่จะเข้าไปรีวิวนั่นเองสำหรับเจ้าตัว LAURIEL นี่จัดไอเทมอะไรกันดีวะ อืม ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ก็ขอจัดไอเทมเป็นมั่วๆแล้วกัน ถ้าเกิดใครมีไอเทมที่เจ๋งกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้วย จัดแบบลง rank กันเลยฮะคุณผู้ชม มาฮะ มา พร้อมรีวิวเสมอบอกเลยนะฮะ LAURIEL อยู่ไหนวะ นี่เลย สกง skin มาฮะ นี่ยังสวย โอ้โห อยากจะบอกว่า rune นี่เป็น rune กายภาพล้วนๆ rune เวทก็ไม่มี เวรกรรม เราขอดู skill หนึ่งหน่อยซิว่าจะเป็นแบบไหนฮะสำหรับเจ้าตัว LAURIEL ตัวนี้เฮ้ยเจ๊โอ้โห ยังสวยครับผม เป็นคลื่นสีม่วงๆออกไป นะฮะเฮ้ยถือว่าออกแบบมาได้ดูดีมากๆนะครับผมอ๋อเป็นสีม่วงสีทองปนกันนะฮะน่ารักดีนะฮะเดี๋ยวอ่ะไปเลนกลางนะครับตรงนี้เอ่อไวโอเลตเขาบอกให้ติ๊กระวังเดี๋ยวขอเฝ้า buff ฟ้าให้เขาหน่อยนะเผื่อเขาต้องการคนเฝ้านะครับมีหรือเปล่าไม่น่าจะมีหรอกเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แพนด้ามาแล้วฮะเอายังไงครับตรงนั้นแพนด้ากับกิลดอร์ฮะกำลังบวกกันอยู่ตรงกลางมีไวโอเลตมาฮะ อ้าวเพื่อนไวโอเลตเจอกับ LAURIEL นี่ไม่ไหวนะเพื่อนหมายถึงเราอะไม่ไหวบอกเลย <laughs> ส่วนการโจมตีของ LAURIEL แบบธรรมดานะครับผมก็จะเป็นแบบสีม่วงๆมีสีทองทองปนออกไปแบบนี้นะครับถือว่า แจ่มอะสำหรับ skin นี้นะครับแนะนำให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าราคาในเซิร์ฟไทยแม่งถูกจริงๆเติมซื้อกันเยอะๆนะครับอืมโอเคฮะตอนนี้ก็ขอเก็บเลเวลเลนกลางกันไปก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น RoV นะครับฝีมืออาจจะกากๆนะครับต้องขอไปกันด้วยส่วน skill สองเนี่ยก็ไอเวลาแบบเอ่อไอที่มันเป็นเม็ดๆอะพุ่งออกไปนะฮะก็จะเป็นแบบเหมือนการโจมตีธรรมดาพุ่งออกไปนะครับสีม่วงสีทองปนกันเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ไวโอเลตมาว่าเอาโดนเว้ยเฮ้ยจะปุ๊บโดนเอานั่นนั่นโดนโดนโดนส่วนบนหัวนะฮะก็จะเป็นพวกอ๋อฟักทองนั่นเองเห็นไหมฮะอ่าเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ skill ต่างๆเปลี่ยนหมดครับผมคุณผู้ชมสำหรับ skin นี้เนี่ยเมื่อกี้โดนไวโอเลตตีนี่แบบหนักเหมือนกันนะ โอ้โหเราเอา rune กายภาพมาเล่นไง rune เวทเรายังไม่มีไงเพื่อนโอ้โหต้องทำใจกันไปก่อนฮะ โอเคฮะเก็บเวลไปดูดิตีธรรมดาติดคีด้วยโคตรเท่ mage สายคีครับบอกเลยเอ้ยชิบหายเดี๋ยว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 โอ้โห เข้าไปทำไมวะเมื่อกี้เวรกรรมเอาไวโอเลตมาอีกแล้วว่ะเอาไงเพื่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บกิ้งออกกิ้งออกเดี๋ยวรอ item ก่อนไวโอเลตเดี๋ยวเจอกันบอกเลยนายมีเจ็บแน่นอนเพื่อน ด้านล่างไวโอเลตเราไปแล้วฮะรู้สึกว่าเหมือนจะเอามังกรครับผม standby หรือเปล่าเพื่อนเอายังไง เอายังไงเราติ๊กแล้วนะหนึ่งทีอ้าวเขายังตีนกกันอยู่ฮะก็ปล่อยเขาไปนะครับโอเคฮะปึ๊บปั๊บ เก็บเวลกันไปเรื่อยๆครับผมชิวๆฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเพราะว่าผมเองเป็นร้อนในนะครับถ้าเกิดว่าพากไม่มันนี่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะร้อนในในปากแม่งเจ็บมากแสบมากบอกเลย ด้านล่างเมื่อกี้ออกกิวดอโดนตบไปฮะอ้าวช้างกลับมาได้อีกหนึ่งตัวแพนด้ากระโดดล้วงเข้ามาในป้อมไวโอเลตตายครับผมแพนด้าตายตามไปจังหวะนี้ จี จี ครับผมส่วนตรงนี้ก็หายฮะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าหายเด้อ อ้าวไวโอเลตกลับมาฮะ โอเคได้อยู่เพื่อนมา ขอฟาร์ม item ฟาร์มของก่อนเราเล่นตัวนี้ไม่เป็นเพื่อน อืมแต่ระยะ skill หนึ่งค่อนข้างไกลนะฮะไกลมากๆไม่รู้ว่ามันปรับมาใหม่หรือเปล่านะฮะแต่ skill เท่าที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันเอาจังหวะนี้เพื่อนเข้ายังไงเราเรียกเรามาแช่แข็งตัวไปจังหวะนี้ปุ๊บพุ่งออกหนึ่งที่โอ้โหไม่ทันครับผม เมื่อกี้รู้สึกว่าจะโดนไวโอเลตยิงฮะ เลียวมาใกล้ตายแล้วครับเมื่อกี้ถ้าผมพุ่งออกมานี่คือแบบตายแน่ๆเลียวมา ไม่น่าเลยฮะผมโอ้โหเข้าไปอย่างโดดเด่นฮะออกมาอย่างหมาครับผมเรียบร้อยตอนนี้ชักนาเข้าไปไวโอเลตยิงไปซิลตายจังหวะนี้ฮะแทนมาฮะตรงกลางนี่บวกกันยับกิลดอเกือบตายแต่ก็ยังรอดครับไวโอเลตเรายิงฟรีอยู่ฮะยิงฟรีครับผมชักหน้าเข้าไปไวโอเลตฝั่งนู้นตายไปเหลือแทนตัวเดียวโดนแพนด้าเก็บไปจังหวะนี้ จี จี ครับผม ด้านล่างตรงนี้มังกรใหญ่ต้องเป็นของเราแล้วฮะนี่ขนาดเป็นร้อนในนะเนี่ยกูยังพลาดขนาดนี้เลยชิบหาย ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะโอ้โหสุดยอดฝั่งนู้นเขาบอกว่าแหลกนะฮะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมอ่านมั่ว <laughs> ภาษาเวียดนามผมแปลไม่เป็นนะฮะโอเคครับตีมังกรใหญ่กันไปฮะจังหวะนี้ปึ๊บจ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 ึ๊บเรียบร้อยครับผม แพนด้าฝั่งเขามีตัวเดียวไม่กล้าเข้าฮะ เจอผมไปก็ไม่กล้าเข้าแล้วฮะแพนด้าโอ้โหกระจอกเกินอ๋อเป็นไง ต้องโชว์ skin นี้ให้แบบได้ดูกันนะฮะว่า skin เรามันระดับเทพเลยนะเว้ยเข้ามาในตายนะบอกเลย damage คูณ สามพันห้าร้อย นี่ยังไงไวโอเลตปึ๊บปึ๊บโอ้โหโดนขี้ไปเก้าร้อยแทบถอยครับผมไวโอเลตฝั่งเรายังได้แค่ดาบฟาร์มป่าอยู่เลยฮะฝั่งนู้นเขาจะไปคีแล้วฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฝั่งนู้นยังค่อนข้างที่จะได้ดาบที่เป็น damage ค่อนข้างไวนะครับฝั่งเราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็ได้ item นะฮะ ตึ๊บตรงกลางโอ้โหไวโอเลตยืนกลางเว้ยลำบากว่ะโอ้ซิลมาด้วยเว้ยเฮ้ยเจมเจมซิลบอกอยากเจมครับผมอยากเจม อย่าเพื่อนอย่าอย่าเราฟาร์มเวลอยู่เพื่อนฟาร์มเวลฟาร์ม item ไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ด้านบนไปแล้วฮะพร้อม gank แล้วฮะผมต้องติ๊กให้ระวังจังหวะนี้แพนด้ามาปุ๊บ skill ไปไม่โดนใครเลยแพนด้าอยู่ไหนวะชิบหายปะโถเอ้ยไวโอเลตมันก็แบบไปลากออกไปไกลๆไงแทนที่จะอยู่ใกล้ๆเราไงโอ้โถดูดูดูไปซะนู่นเลยชิบหายดูดูดูโอ้โหไปไกลมากจังหวะนี้เอาไงปุ๊บตายไปหนึ่งตัวเอายังไงมีเลียวมากับซิลจังหวะนี้อ้าวกิลดอ ulti สวยครับแต่ผมต้อง skill cooldown นานนะฮะจังหวะนี้ skill cooldown ค่อนข้างนานครับผมใส่ skill ไปปั๊บปั๊บปั๊บได้อยู่แช่แข็งไปจังหวะนี้ปึ๊บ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 ออกมาปั๊บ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 ปุ๊บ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 ปั๊บกูโดนตายจังหวะนี้ยังไงไวโอเลตกิ้งมาโป้งโป้งเรียบร้อยกูตายครับไวโอเลตโดนป้อมยิงปั๊บปั๊บเรียบร้อยซิลไปจังหวะนี้ไวโอเลตยิงโป้งโป้งตายเหมือนกันครับผม <laughs> รอเลี้ยวกูทำไมกากจังวะ คือจังหวะเมื่อกี้แพนด้ามันล้วงมาแล้วมันก็มานี่เลยไงผมเปิด ulti ไว้ตรงนี้ไงมันตามไปไม่ทันนะฮะ รีบเปิดเกินไปด้วยนะฮะช็อตเมื่อกี้ถ้ามี ulti คือสวยงามมากเพราะว่ากิลดอเข้ามา ulti ให้ตรงนี้ที่แบบติดไปสองตัวนะฮะ ไม่น่ารีบกด ulti เลยเรา น่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งเล่นนะฮะถือว่าฝึกฝึกหัดหัดเล่นแล้วกันแพนด้าเราเปิดครับซิลมันต้องมาฮะแต่ซิลไม่มาครับผมเทนมาแทนครับผม ยังไงตรงกลางจะบวกกันเปล่าฝั่งเรา gank แล้วฮะเอ้ยมังกรใหญ่นี่หว่าลืมไปเลยชิบหายแล้วอ้าวกิลดอเข้าไปจังหวะนี้สวยเปิดดงเลยฮะเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ยังไงไวเลตเข้ามาหรือเปล่าเพื่อนไวเลตเข้ามาหรือเปล่าเพื่อนนี่ยังไงใส่ไปดิปั๊บปั๊บป๊บป๊บดิ ยังไงปั๊บปั๊บป๊บป๊บนี่ไงตีไปดิตีไปปั๊บปั๊บป๊บป๊บนี่ไงโดนขี้มาหนึ่งพันกูแทบหนีครับผมหนีเถอะหนีเถอะเลียวม้ามาเพื่อนปั๊บปั๊บป๊บป๊บจังหวะนี้เลียวโอ้โหโดนขี้อีกชิบหายแล้วไงกูตายแล้วพุ่งเข้าไปทำไมตรงนั้นล่ะเพื่อน อืมโดนขี้ไวโอเลตตี โอ้โหสะดุ้งอ่ะบอกเลยว่าสะดุ้งนะฮะ ไวโอเลตฝั่งผมเพิ่งได้ดาบใหญ่ชิ้นเดียวเองเพื่อนกับรองเท้านะฮะฝั่งนู้นก็ไปดาบขี้กับตีเร็วแล้วฮะเราเล่นไม่เป็นจริงๆนะขอโทษด้วยเพื่อนในทีมนะฮะ โดนไวโอเลตแม่งยิงขี้มาก็แบบโอ้โหแทบร้อง คือตัวเรามันยังไม่ถึกไง แล้วยิ่ง rune เป็น rune กายภาพล้วนนี่คือ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะเว้ยเพื่อน โอ้โหสุดยอดฮะ เรียบร้อยป้อมกลางแตกไปแล้วฮะ ถือว่ารีวิว skin ไปเนาะไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะดาวรถแน่นอนวะเนี่ย เฮ้ย late game อาจจะสู้ได้เว้ย ต้องลองดูต้องลองดู ของเราอาจจะมา late game ไงเออตอนนี้มันยังไม่มาถือว่าอ่อนให้ก่อนถือว่าอ่อนให้ก่อนนะต่อให้ประมาณนั้นนะฮะ จริงๆไม่ใช่หรอกกูสู้ไม่ได้จริง <laughs> เอาละฮะด้านล่างชักหน้ากูไล่ไปแล้วฮะ เทนมาจังหวะนี้เอายังไงครับผมจิ้มไปเปิด ulti มาตามหน่อยเพื่อนตามหน่อยเรียบร้อยไปหนึ่งตัวต้องตามแล้วเทนเกือบตายโอ้โหแต่ก็ไม่ตายฮะย้อนกลับมามังกรใหญ่ดีกว่าครับนะจุดๆนี้ ปึ๊บปึ๊บ skill เยอะฮะ skill เยอะฮะบอกเลย จึ๊บจึ๊บนั่นแหละสวยงามเพื่อนปะป้าโป้งโป้งเรียบร้อยครับผมเอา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 ชักหน้ากูไปทำไมวะน่ะตายเลยไง โอ้โหแพนด้ามาจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บเปิดนั่นแหละโดน skill ไปโอ้โห slow ไปหนึ่งทีฮะ เอาไงจะเข้าเปล่า ulti เรามาแล้วนะเพื่อนยังไงซิลมาจังหวะนี้เอาถอยมาก่อนถอยมาก่อน เดี๋ยวผมว่าผมจะกางโดน ulti ไว้ตรงนี้เลยเว้ยเดี๋ยวรอมันเข้าไปบวกก่อน รอจังหวะดีๆฮะ นี่ขนาดเราบอกไม่พูดนะเนี่ย <laughs> กลัวคนดูไม่มันไง โอเคตรงกลางโดนแล้วฮะจังหวะนี้ตรงกลางโดนแล้วฮะ ตรงกลางโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะตรงกลางยังรอดอยู่ครับแพนด้าเรายังพิวได้อยู่ฮะ เทนฮะเทนยังเฝ้าป้อมอยู่ด้านในจังหวะนี้โอ้โห โดนโดนโดนโอ้โหดูว่าเคลียร์ creep เคลียร์ creep อย่างไวฮะโอ้โหแพนด้าโดนเรียวม้าตามไปตายเลยฮะ โหดจริงฝั่งนู้นนะฮะโดนไวเลตเราเก็บไปจังหวะนี้ เทนว่าไงเพื่อน ยังไงตรงนี้มีแพนด้ากับชักหน้าครับเอายังไงครับยังไล่กันอยู่ครับยังไล่กันอยู่ครับสองคนนี้ยังไล่กันอยู่ครับผมเอายังไงเขายังไล่กันอยู่ครับผมเปิดดงไปจังหวะนี้ได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยกูถามจริงเทนเขามานี่แล้วเพื่อนเอ้ย ไม่ได้อะไรเลยซิลเซลแพนด้านี่กำลังรอแดกกูอยู่ฮะจังหวะนี้ เอายังไงกันดีฮะกลับมากันที่ป้อมกลางดีกว่าฮะ ปล่อยให้ชักหน้าเขาตีกันไปตรงนั้นนะฮะเฮ้ยจริงๆเราถอยก่อนไหมเพื่อนตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยฮะเพราะว่าไวโอเลตของเราโดนล้วงแน่นอนฮะเรียบร้อยไวโอเลตตายฮะ ไวโอเลตโดนแพนด้าล้วงตลอดฮะแพนด้าฝั่งนู้นเล่นดีมากฮะ ล้วงได้โหดจริงๆฮะเอาจังหวะนี้ปุ๊บนั่นแหละสวยงามครับผม ulti แต่ไวโอเลตเขาหลุดไปฮะเปิดดง ulti เรามาจังหวะนี้เอายังไงต่อตามพุ่งต่อจังหวะนี้ยังพุ่งไม่ได้ฮะเอาไงตามตบครับตามตบตามงัดตามงัดตามตบปุ๊บแช่แข็งไว้ก่อนรอแป๊บนึงเพื่อนปึ๊บปึ๊บมันมาแล้วฮะถอยครับผมถอยถอยถอยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยฮัลโหล my friend ช่วยกูด้วยเดี๋ยวกูตายเอ้ยเดี๋ยวปุ๊บยังรอดอยู่ฮะโอ้โหเป็นไงวับต่อหน้าต่อตาเลยเยาะเย้ยเว้ย แล้วชักหน้ากูเข้าไปผ่านอย่างนี้จังหวะนี้ยังไงยิงไปเรียบร้อยชักหน้าตายครับผม ฝั่งนู้นไวโอเลตเขาได้ดาบคู่ใหญ่นะฮะฝั่งผมดาบขี้มารองเท้าวิ่งเร็วแล้วก็ดาบตีเร็วแล้วฮะเอาเว้ยของเริ่มตามฮะขนาดฟาร์มป่านะเนี่ย ขนาดไวโอเลตเราฟาร์มป่านะเนี่ยแต่แบบ การเงินแม่งห่างกันจังวะเพราะอะไรวะไวโอเลตถามจริง นี่มึงฟาร์มป่านะนั่นน่ะ ตัวมึงฟาร์มป่านะน่ะ ตัวผมโดนไวโอเลตตีแรงจังวะโคตรแรงอ่ะโอ้โหดูดิโคตรแรงอ่ะโอ้โหยิงอย่างแรง เรียบร้อยครับผมตายไปสองตัวฮะได้มาหนึ่ง kill ครับผมจังหวะนี้ สวยงามฮะ ค่าสามไตสี่ไว้ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะ เออเป็นการเล่นที่แบบงูงูปลาปลานะฮะต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะต่อไปครับผมเวทแวมไพร์จัดมานะฮะเชื่อมั่นในตัวเรานะฮะว่าเราต้องเล่นให้เก่งเอาฮะด้านล่างยังไงแพนด้างัดไปจังหวะนี้ว่าวแดกไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหสงสัยอยู่สนามหลวงฮะกำลังชักว่าวกันอยู่พอดีโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนแพนด้า อายเขาไหมเนี่ยถามจริง <laughs> ตอนเราเปิด ulti ว่าวนี่เราแก้ตัวได้ไงแต่นายนี่นายแก้ตัวไม่ได้เลยนะ <laughs> เอาไงฮะเร็วมาตรงกลางโอ้โห damage เวทผมเบาอะ เบามากอะทำไมผมไม่เห็นคนอื่นเขาเล่นมัน damage มันแรงๆวะ ผมเล่นแล้วแม่งเบาเบา หรือเพราะว่าเป็น item ของผมวะ ออกผิดหรือเปล่าวะแต่แบบจริงๆผมเห็นเขาก็ออกอันนี้กันมาก่อนนะ ช่วงแรกๆนะฮะไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยเอาไว้แบบถึกๆอะคือเขาเล่น LAURIEL ให้มันถึกๆไง โอ้โหแต่แบบ damage มันเบาจริงนะเนี่ย ต้องรอ late game กว่านี้เหรอวะ อืมไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฟาร์มมังกรต่อไปแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ เจิบเจิบอ่ะตีไปฟาร์มไปฟาร์มของครับฟาร์มของ โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยมันมากันเยอะเพื่อนจังหวะนี้เขามากันเยอะฮะเขามากันเยอะฮะจังหวะนี้เขามากันเยอะฮะเยอะมากครับบอกเลยว่าเยอะมากครับจังหวะนี้เยอะมากครับเยอะมากปั๊บปั๊บเนียนอยู่ไกลปึ๊บปึ๊บเนียนอยู่ไกลฮะจังหวะนี้เนียนอยู่ไกลปึ๊บปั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 ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ skill หนึ่งไปจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บปุ๊บแช่แข็งไปจังหวะนี้หลบมาก่อนปึ๊บปั๊บปุ๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนั่นแหละใส่ไปจังหวะนี้พุ่งต่อไปหนึ่งทีไวเลยเข้ามาแล้วกูไปเรียบร้อย ตีเทนไม่เข้าอ่ะไวเลยแม่งมาทีเดียวหายหมดหมู่ นี่ damage เวทผมเบาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยถามจริงดิ มันเบามากเลยเหรอ เปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทได้ไหมเนี่ยหรือว่าเพราะเราไม่มี rune เวทวะ มันเบาแบบความรู้สึกแม่งเบาแบบเบาไปเลยอะ ตีเทนไม่เข้า อ้าวเรียบร้อยไวโอเลตโดนลุมตายฮะลุมถึงเอาเว้ยขอแก้ตัวเพื่อนรองเท้าเจาะเกาะเวทเรามาแล้วเพื่อน เราไม่มี rune เวทเฉยฝั่งนู้นมันเลยฆ่าเราได้เว้ย ถ้าผมมี rune เวทนะบอกเลยสามสิบห้า kill โอ้ยไม่ได้โม้นะ แต่ไม่ได้พูดจริง <laughs> เอาเฮ้ยตรงนี้มีแพนด้าเว้ยเอาว่ะแพนด้าเข้ามาแจมว่ะอ้าวยังไงแพนด้าฝั่งเราไล่ฮะไล่แล้วฮะจังหวะนี้ไล่ฮะกลับบ้านมึงไปซะนี่ซิลซิลซิลตรงนี้ผมเห็นซิลฮะซิลฮะ ยังไงฮะซิลตรงนี้ปุ๊บเปิดประเด็นก่อนยังไงไวเลตตามดิจังหวะนี้ต้องตามแล้วเพื่อนนั่นแหละสวยสวยไปเลยเพื่อนนั่นแหละตามไปปุ๊บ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 ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ปุ๊บตามต่อเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้เว้ยเริ่มเริ่มเริ่มผิวแล้วเริ่มผิวแล้ว เริ่มได้เว้ยเริ่มได้เว้ย skill เริ่มผิว นั่นแหละต้องอย่างนี้เอ้าแล้วมังกรไม่มีใครช่วยตีเลยนั่นแหละสวยเร็วมะ มัวแต่มาลุมตีเร็วมากกันนี่ไง มังกรเล็กกับเพื่อนช่วยกันตีหน่อยเราขอ <laughs> เลือดเราน้อยสุดนะเว้ยแพนด้าช่างมันโอ้ยไวเลตเข้ามาฮะ ไวเลตฝั่งนู้นออกจอกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย damage แรงโคตรๆบอกเลย ยังไงดีฮะฝั่งเรายังไม่ได้เจาะเกาะเลยฮะเริ่มออกฮะกำลังจะออกแล้วฮะเจาะเกาะ ยังไงฮะซูก้าหายครับจังหวะนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันไปเลนล่างครับจังหวะนู้นโอ้โห มังกรใหญ่นี่ได้ไปแค่สองตัวเองนะเพื่อน ขอสักตัวได้ไหมขอให้ได้ชื่นใจ ชื่นใจสักตัวหนึ่งเพื่อนมามามาอยากจะได้ซะเหลือเกิน เอาฮะยังไงฮะอ้าวไม่ได้ว่ะ เพื่อนแม่งหันมาตีคลิปเฉยเลย เอารอไวโอเลตมาฮะจังหวะนี้มาออฮะ มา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  มันต้องเข้าแล้วเนี่ยมันต้องเข้าแล้วอย่าไปกลัวเทนมันรอแดกอยู่ไหนเห็นไหม เข้าเลยอย่าไปกลัวเพื่อนเข้าเลยเนี่ยเรียบร้อยเอาเทนมาจังหวะนี้เปิด ulti ดิเปิด ulti ขวางไว้ก่อนนะเอายังไงเทนโดนลุมก่อนเว้ยลุมแทงเว้ยลุมแทงเรียบร้อยแทงตายประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้จังหวะนี้ต้องลุมแทงยังไงแพนด้าอยู่บนฮะตามตอนนี้เลยฮะไวโอเลตมึงยังไงตายแน่นอนมึงไม่รอดมึงต้องไม่รอดปั๊บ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 แช่แข็งไว้ก่อนนี่เป็นไงโคตรผิวโอ้โหสนอหูไหมล่ะ สุดยอดฮะแพนด้าอยู่ด้านบนฮะจังหวะนี้ดันเลนล่างเลยครับเพื่อนเอาไวโอเลตเป็นแบบว่าเฮ้ยเพื่อนฮัลโหล ไวโอเลตตัวมึงตีป้อมเพื่อนฮัลโหล my friend ตัวตีป้อมกูไปนู่นแล้วโอ้โหเดี๋ยวให้ไอ้สองคนนี้แทงก็ได้ ตีป้อมแรงๆเลยเนี่ยไวโอเลตเนี่ยสายเนี่ยโอ้โห ไม่ตีเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้ ทำอะไรวะไวโอเลตเฮ้ย เออไปดันกลางสู้ๆเพื่อนเออมึงทำดีแล้วแหละ <laughs> บ่นเฉยๆดู assist ผมล่อไปสิบสองตัวฮะแก๊งล้วนๆ อยู่กับเพื่อนอย่างเดียวฮะอยู่คนเดียวแม่งฆ่าไม่ได้แน่นอนนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือตายด้วยครับผม Dark Slayer ดีกว่าเพื่อน เชื่อเรา buff ลิงเพื่อนเร็ว เชื่อเราเชื่ออ้าวแพนด้ากูเปิดก่อนเลยเว้ยเอาว่ะแพนด้าเปิดแล้วเนี่ยตามตามจังหวะนี้ได้เปรียบอยู่อย่าทำให้มันเสียเปรียบเพื่อนเราได้เปรียบเราก็ต้องได้เปรียบแบบนี้ตลอดไป นั่นแหละสวยนั่นแหละได้เลยเพื่อนออเลยครับ มาแล้วฮะเกมมาแล้วฮะจังหวะนี้สกอร์นำไปยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสามฮะ ไปแล้วมามามาถ้าผมได้ buff ไฟสักนิดนึงนะบอกเลยว่าโคตรแจ่มฮะ skill จะรัวๆมากๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บนั่นแหละเพื่อนมาเลยมาเลยจังหวะนี้ต้องมาแล้ว อย่าปล่อยให้เขายืนงงในบ้านเขาฮะ ยังไง skin เราออกจะสวยเพื่อนชักหน้าเข้าไปแทงไว้เลยฝั่งนู้นยืนนิ่งในดงฮะ ยืนนิ่งฮะจังหวะนี้ยังไงเข้ามาแล้วแพนด้างัดไปเรียบร้อยไวโอเลตตัว damage ฝั่งเขาหายแล้วฮะจังหวะนี้ end ป้อมได้เลย จี จี ครับผม วู้ชนะเว้ย ตอนแรกนึกว่าดาวจะลดซะแล้วนะฮะคุณผู้ชม แหมใช้ได้เว้ย skin เรานี่แม่งเท่จริงสวยด้วยนะฮะบอกตามตรงก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเจ้าตัวเราเลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงชอบใจกูจนมึงต้องชวนกูตลอดเลยเหรออีดอกแม่หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคงจะชอบเจ้า skin นี้เป็นอย่างมากนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบนะครับแต่จากราคาที่เปิดขายในเซิร์ฟไทยนะครับบอกได้ตามตรงว่าโคตรถูกนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะซื้อหรือว่ามีเงินเก็บอยู่แล้วนะครับก็ซื้อเลยหรือว่าใครที่แบบมีเงินน้อยผมแนะนำซื้อเลยนะฮะในเซิร์ฟไทยราคามันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูปองอ่ะมันถูกจริงๆนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะแบบถูกมากนะครับ อันนี้คือผมแบบลองโง่มาเติมซื้อเซิร์ฟเวียดนามไงในราคาที่แบบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองที่แม่งแพงมากๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยคงจะชอบนะครับผมสำหรับ skin นี้นะฮะใครที่มีแล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยส่วนใครที่ยังไม่มีและอยากจะมีนะครับผมก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ายังไงฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ กดติดตาม YouTube Channel ANGEL DEATHGAME รวมไปถึงการกดติดตามใน Twitch ที วี ANGEL DEATHGAME ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย เวลาผม live stream นะครับ ก็จะไป live stream ใน Twitch ที วี ส่วนการลงคลิปก็จะอยู่ที่ YouTube ตามปกติ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง ANGEL DEATHGAME ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ สวัสดีครับ บ๊ายบาย